ไอ้เป้มันถามหาพวกแกอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ การกลับมาของปูเป้นะคะ
ว่าไงคะ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ คุณน้องขา
เราไปปีนต้นไม้กันดีกว่าปะ
อัดคลิปแบล็กเมย์น้องมะเนี่ยไม่ได้อัดคลิปลง YouTube นะ
ลง
ลง
<laughs> หรอ
ไม่หมาสะท้อน
สะท้อนเพราะไอ้ฟุกอ่ะ
กูอีกแล้วเหรอ
ยายมันนับเวลาแล้ว สี่วิอ่ะเมื่อก่อนเห็นนับเลย
ไม่มันเลยยาย
นะ
<laughs> ไม่สะท้อนมาถึงไหนมัน
<laughs> โอ้ย
แอบคู่
เรื่องเหนื่อยกับไม่
ดู ดิใครเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ย
ดิฉันไงคะ เอาใหญ่ไหมฉัน
ไม่ใช่เมื่อกี้วิ่งวิ่งตัดหน้าไงถามว่าใคร
ดีนะอันนี้มันยังถามว่าอันนี้ใครวะ แล้วมันถามว่ามึงใครวะเนี่ยแม่ง กูกราบแล้วนะ <laughs> กราบแล้วนะจริงๆเฮ้ย
เตยวันนี้เตยไม่เล่นเหรอ
เออไม่มาค่ะ
เมื่อวานน้องก็มาเล่นกับพี่จอนอยู่
ใช่
แล้วก็พี่จอนก็เล่นอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่า
กูไปเล่นวาโลแรนต์
น้องแรงต่ำ
ไอ้ มันยิงตายยาก โอ้ยเฮียแล้ว
เฮ้ย
เออ
อ่ะ
เฮ้ยระเบิด
โอเคละ
กูหำแข็งอยู่แล้ว เฮ้ย มันยังไงวะ เฮ้ยอันทุกกูแบกมาแล้ว มาลุมมาสัมภาษณ์มันดิ เออ เนี่ย
เหรอครับเหรอครับ
ไอ้ห่าเนี่ยมันยิงกู
เหรอครับ เหรอครับ อ้าวขาดใจตายไปแล้ว
เอ้า เออไม่ได้สัมภาษณ์เลย เฮ้ยมันมีเพื่อนแน่เฮ้ยไปดักตรงไอ้ ที่มันชุบอ่ะ
นี่ น้องถ้าน้องเปิดไมค์มันไม่ได้ยินเสียงนะ มันจะได้ยินเสียงไมค์อย่างเดียว
โอเค
จาน
โลกไม่บัก
ไปดักตรงมันชุบ
ไปดิ ถ้าบีเหินนะ
อ้าวสรุปไม่ดักกันใช่ไหม
Watch out!
งั้นกูก็จะ
ดักตรงไหนวะจาน
ไอ้ตรงที่จุดชุบไง จุดมาร์กเหลืองอะ
red dot ไหม
ไม่แน่เพื่อนมันอาจจะอยู่ไกลนะ
มันก็เล่นไป
เอาอะไรเอาใส่อะไร
กูยังใช้ iron sight อยู่เลย
เอาคูณ6น้องไปก่อนก็ได้มา
เฮ้ยจานมึงจะแย่งผู้หญิงเหรอ
ไม่จำเป็นเพราะว่าฝีมือไม่จำเป็นต้องอยู่ที่สโคป
เอ้ย ไม่กูเปี้ยงทิ้งแล้ว
เบอร์ไหน
MVP
ไปบอกว่าใครน้องมึง
<laughs>
<laughs>
เบอร์สองไหม
ใช่ครับเบอร์สองครับ
ไปจานไปขึ้นต้นไม้ดักกันดีกว่าไหม
กูยังไม่มียาเยย
เอ้ยโฮโลน้องเล่นนะ
มันขว้างได้ปะวะ
มัน มียายเหนียวหนึบนี่
อ๋อขว้างไม่ได้ ก็คือ
Marked a location.
ปีเตอร์พาร์เกอร์
ก็คือนายก ไหน เนี่ยคนฝั่งเนี้ย
Watch out!
ไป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 
ล่อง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 มาช่วยหน่อย ล่อง ล่องเขา
Watch out! Marked a location. Watch out!
คล้ายสไตรเกอร์
ระเบิดซ้ำไป ไปห้องน้ำห้องน้ำ
หลังกู
Watch out!
น้อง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 
เป็นไรครับ มีอะไรให้กูบ้างวะ
หมดยังไง เดี๋ยวตัวหนึ่งนะ
ไม่มีอะไรเลย
ข้าคือสไปเดอร์ ชิปหายแล้วควย เออ ตกต้นไม้
เฮ้ย มิดมิดมิด
Watch out!
มันวิ่งมาจากฝั่งที่พี่ยิงอะปะ
อยู่ไหนอะนั่นก็
Watch out!
โอ้โหยิงกันเละ
Watch out!
Marked a location. Watch out!
แม่งเอ้ย
Marked a location.
วิ่งเข้าไปได้
เอ้ยเป้มาร์คเป้มาข้างหลังมาช่วยก่อน
Watch out!
ยัง
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์หลังก่อน
เฮ้ยต้องดูมิดไว้คนหนึ่งอ่ะ เผื่อมันออกมา
Watch out!
เออมึงเฝ้ามิดไป
ไม่งั้นดักวงเลย แล้วเราดักมิดไว้ เดี๋ยวกูดูตรงนี้ให้
Marked a location.
วงมันบีบอยู่แล้ว ใช่
มึงอะเข้าวงเถอะ
นี่บนเขานี่ก็ได้
Watch out!
เชี่ยเอ้ยขึ้นไม่ได้
Watch out!
เอ้า อ๋อ กูนึกว่ากูยิงไม่ร่วง อยู่บ้างไหน มึงดูกูซะก่อนมึงดูกูจานฟุก
ให้มันลาดวะ
จานฟุกมึงเข้าวงมาดีกว่าไหม
ตายหมดแล้วโดนวง
โอ้มันตายแล้ว
เสียใจว่าไม่ได้คิว
เมื่อกี้หลังมัน มีไอชุดพรางอ่ะด้วยแต่น้อง
Watch out!
อ๋อพี่ยิงตายไปแล้วยิงตายไปแล้ว
ไม่เห็น โอเคนู่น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 
Watch out!
กูเพิ่งได้แค่สองตัวเองนะเมื่อกี้
Watch out! Okay. Okay. Marked a location.
ตรงนี้ ร่วง
Watch out!
ตายเหรอ
ตรงนี้ด้วย
Marked a location.
ใช่
ไม่หน้ากูมี
สอง โอ้ย
ไปหลัง ตรงไหนวะเป้
Marked a location.
สวย กูเป็นสไปเดอร์ของจริง